สวัสดีพี่น้องนักกีตาร์นะครับที่ใช้ Multi Effect ME แปดสิบ อยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะ มาพาแนะนำนะครับในเรื่องของเสียงประสานนะครับใน Boss ME แปดสิบ นะครับ เหมือนเดิมครับเชื่อมต่อ Multi Effect กับลำโพง บลูทูธเล็กๆนะครับใบนี้นะครับ ใบแดงๆนั่นนะครับพอดีอยู่หอพักนะครับเราไม่สามารถได้ใช้แอมใหญ่ๆได้นะครับรบกวน ห้องข้างเคียงนะครับเนาะ เอาละนะครับเสียงประสานเราจะใช้ก็ต่อเมื่อเรา โซโล่กีตาร์นะครับโซโล่โซโล่คนเดียวนะครับอยากมีท่อนประสานก็เซตเป็น harmony นะครับประสานเข้าไปนะครับ แต่คงไม่มีการใช้เสียงประสานแบบ แบบทั้งท่อนโซโล่ทั้งเพลงนี่คงคงไม่มีนะครับคงจะใช้เป็นบางท่อนนะครับเลือกใส่เอานะครับตามความเหมาะสมนะครับหรือว่า อ้างอิงตามเพลงที่เราแกะในตาม mastering นะครับยังไงก็ได้ครับนะ แต่ จุดสำคัญก็คือ เราจะต้องเข้าใจก่อนว่า เราจะใช้เสียงประสานเนี่ยในเพลงนั้นที่เราเล่นนะครับคีย์หลักของเพลงคือคีย์ major นะครับทาง major ของเพลงหลักๆเนี่ยอยู่ในคีย์ไหนนะครับแล้วเราต้องการประสานใน octave ไหนนะครับ octave ที่สูงกว่าหรือว่าต่ำกว่า แล้วก็เสียงที่เราจะใช้ประสานเนี่ยเราจะให้เป็นขั้นคู่เสียงไหนนะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้ คู่สามกับคู่ห้านะครับในสองคู่เนี่ยเราจะใช้เป็นหลักๆในการ เป็นท่อนโซโล่นะครับ สมมุติผมโซโล่เปล่าๆผมจะลองเล่นใน คีย์ G ดูแล้วกันนะครับ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ สมมติคีย์ G เป็นแบบนี้นะครับ ครับผมนะสมมติโซโล่ไปแบบนั้นแล้วเราอยากจะใส่ เสียงประสานนะครับ ส่วนใหญ่เราจะไม่เซตเสียงประสานให้อยู่ในแบงค์โซโล่เลยนะครับเราจะมาเซตให้อยู่ในปุ่ม Control คือ Add เข้าไปนะครับสำหรับ ME แปดสิบ ใน Control อยู่ตรงนี้นะครับ ซี ที แอล นะครับคือเหยียบตรงนี้ไป นะครับแต่ต้องมา set up การตั้งค่ากดตรงนี้นะครับกดตรงนี้นะปุ่มนี้แหละ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะบอกว่าเราจะ control อะไรนะครับมันจะมีให้เลือกใช่ไหม Delay Modulation Distortion Compressor ไอ อี คิว Reverb อะไรต่างๆอย่างที่บอกไปนะครับ Harmonist นะครับเสียงประสาน ME แปดสิบ จะอยู่ใน Modulation นะครับแล้วก็มาเหยียบตรงนี้ปุ๊บให้ไฟกระพริบตรงนี้เห็นไหม นะครับ เราเลือกเป็นตรงนี้แล้วใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็กด save นี่ กดสองครั้งนะครับ กดสองครั้งเสร็จเราก็ลองมาเหยียบ control ดูนะครับเหยียบปุ๊บแม่ไฟจะโชว์ตรงนี้ละเห็นไหมนะครับ เหยียบปิด ทั้งๆที่ไอ้ตรงนี้นะครับแบงค์นี้เป็นแบงค์เสียงโซโล่นะครับ นะเรามาเหยียบ control ปุ๊บ มันก็จะ add อันนี้เข้ามาใช่ไหม ไฟจะขึ้นที่ตรงนี้แล้ว จากนั้นนะครับก็มาเลือกนะครับ เลือกไปที่ เลขเจ็ดนะครับ harmonist อยู่ที่เจ็ดนะครับ จากนั้นมาตั้งค่านะครับ สมมุติเมื่อกี้ผมเล่นไปเป็นคีย์ G ใช่ไหมนะครับ ผมก็มาหมุนหาตรงเนี้ยนะครับ ปุ่มแรกเนี่ย knob แรกเนี่ยมาหมุนหาคีย์ G นะครับ มันจะโชว์นะ ว่า F นะครับ F F sharp G อะไรก็มันก็จะบอกนะครับ บอกไปนะครับ เนี่ยครับ หมุนมาที่ G นะครับ ถ้าตรงนี้เป็น G sharp นะนี่คือ G G จากนั้นมาเลือกนะครับ ว่าจะให้ประสานในคู่ไหนนะครับตอบตอบตรงกลางตรงนี้นะครับ ศูนย์ถ้าศูนย์นี่คือไม่ประสานนะครับ ศูนย์นี่อยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าไอ หมุนไปทางซ้ายลบสามนะครับ ลบนี่ก็คือ ประสานใน octave ที่ต่ำกว่า สามนะครับ ก็คือมันจะประสานเป็นเสียงสูงนะครับ เสียงสูง เดี๋ยวจะมาลองให้ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวปรับ อันนี้เป็น volume นะครับ volume ของเสียงประสาน จะให้พอดีนี่อยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า สิบสาม ประมาณนี้อ่ะลองไว้สิบสามก่อนนะครับ อันนี้มันผมเซตไว้ที่ลบสามนะครับ เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงประสานไหมครับ จะเป็นเสียงประสานที่ต่ำอ่ะลองผมจะลองเร่งเสียงประสานขึ้นอีก เพื่อให้ได้ยินชัดขึ้นนะครับ อ่า สมมุติเราจะเซตไปที่ประสาน เป็นเสียงสูงนะครับ ก็หมุนหมุนมาทางขวานะครับ แต่ให้ไม่ให้มันมีลบนะครับ จะเป็นสาม นี่คือประสานขั้นคู่เสียงที่สามสูงเป็น octave ที่สูงกว่านะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เสียงประสานเรามันจะไปเล่นใน octave ที่สูงขึ้นนะครับ เนี่ยครับ มันจะทำมันจะเลือกได้สองข้างสองฝั่งนะครับ ถ้าหมุนไปทางซ้ายจะเป็น octave ที่ต่ำหมุนไปทางขวาจะเป็น octave ที่สูงนะครับ แล้วก็เลือกได้ด้วยว่าจะใช้คู่ประสานอะไรนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้คู่สามกับคู่ห้านะครับ สมมุติอ่าเป็น ใช้คู่ห้านะครับ คู่ห้า octave ที่สูงกว่านะครับห้านะ นะมันจะมีเสียงประสาน add อยู่นะครับ ควรจะเซตเสียงประสานประมาณ สิบห้า นะครับ สิบสี่ถึงสิบห้า สิบหก ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ แต่ไม่ควรจะให้เสียงประสานมันดังกว่าเสียงจริงนะครับ ก็ set volume ได้ได้ที่ตรงนี้นะครับ knob ตรงนี้นะครับ นะจะเลือกมีให้เลือกนะครับ เลือก คีย์นะครับ ประสานคีย์ไหน octave ประสาน จะใช้ octave ใดนะครับ คู่เสียงอะไรนะครับมีให้เลือกตรงนี้ ส่วนความดังเบาของเสียงประสานให้เลือกอยู่ตรงนี้นะครับ สมมุติผมพอใจที่ความดังเสียงประสาน สิบห้า นะครับ ผมพอใจที่ขั้นคู่ประสาน คู่เสียงที่ห้านะครับ octave สูงคู่ห้านะครับ ในคีย์ G นะครับ สำคัญที่สุดคือมา เซตว่าเราจะประสานในคีย์อะไรนะครับ มันใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ อย่างเพลง เราเล่นเพลงในคีย์ A นะครับ แล้วเรามาเสียงประสานเราดูไม่ดีเรามาเซตอยู่ในคีย์ G อย่างเงี้ยครับ มัน จะไปคนละรูปแบบเลยนะครับ มันไม่เข้ากันนะครับ มันจะ เพี้ยนมั่วไปหมดเลยนะครับ อย่างสมมุติเพลงจริงๆเราเล่นในคีย์ F อย่างเงี้ยครับ แล้วเรามาเซตเสียงประสานเป็นคีย์ D อย่างเงี้ยครับ เสียงประสานไอเราไม่ดูเรามา มันมันเซตไปอยู่ในคีย์ D อย่างเงี้ยครับ เพลงจริงอยู่ในคีย์ F อย่างเงี้ยครับ มันก็จะ โอ้โหนะครับ วุ่นวายนะครับ <laughs> เราต้องสำคัญที่สุดเราต้องมาดูนะครับ ว่าเพลงอยู่ในคีย์อะไรนะครับสำคัญมากนะครับ สมมุติ เราเซตถูกแล้วนะครับ อยู่ในคีย์ G นะ เรา set up โอเคเราก็มากด save ปุ๊บปุ๊บ อ่าเราก็จะได้ preset ที่สี่เป็น preset solo นะครับ แล้วถ้าเหยียบ control ไปก็จะได้เสียงประสานนะไหมอย่างผมโซโล่เพลงสมมุติรั้วทะเลของคาราบาวอ่ะนะครับ สมมุตินะครับ เหยียบไป นะมันจะมีเสียงประสานอยู่นะครับ สมมุติผมจะเล่นเป็นคู่สามอ่ะนะครับ ผมก็เซตเป็นคู่สาม ทุกครั้งเวลาเรามา set up เสียงประสาน ทุกครั้งเราก็ต้องมากด save ด้วยนะครับ อ่า สมมุตินะ เหยียบไป สมมุติผมต้องการให้มันดังอีกหน่อยนึงนะครับ ให้เสียงประสานชัดขึ้นมาอีกหน่อยผมก็เร่งนะครับ อันนี้สิบเจ็ดอ่ะแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ สมมุติสิบเจ็ด อย่างที่บอกทุกครั้งที่หมุน เราต้องมากด save นะครับ อ่า เหยียบ เนี่ย เนี่ยครับมา set up ได้ตรงนี้นะครับเราก็ต้องมาแบ่งกันแบ่งปันกันนะครับ โอเคครับนะเผื่อมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ อยากลองใช้เสียงประสานในท่อนโซโล่ดูนะครับ ใช้ได้ครับในโหมดเสียง clean เสียงอะไรก็ใช้ได้หมดเลยครับนะ เสียง clean เสียงแตกโซโล่อะไรก็ใช้ได้หมดนะครับ ก็มา set up อย่างที่ผมบอกนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่เซต เราจะไม่เซตเสียงประสานให้ค้างอยู่ในแบงค์นะครับเราจะมา ทำเสียงประสาน โดยเราจะใช้ปุ่ม control เนี่ยเหยียบ add แทรกเข้าไปเนี่ยระหว่างท่อนโซโล่นะครับ แล้ว ข้อสำคัญก็คือเราต้องเข้าใจด้วยว่าเพลงนั้นอยู่ในคีย์ไหนนะครับเราก็จะต้องได้ เลือกใช้คีย์ที่เราจะประสานได้ถูกนะครับมันจะมีให้เลือกใช่ไหมนะครับ อย่าง C ไหม C C sharp มาถ้า sharp จะมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ C sharp D D sharp E นะครับ F F sharp นะครับเราต้องเข้าใจทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นด้วยนะครับ ทฤษฎีดนตรีเบื้องต้น ทฤษฎีเรื่องของ คู่เสียงประสานทฤษฎีเรื่องของ ออกเตปต่ำสูงนะครับแล้วก็ เสียงความดังของเสียงประสานจากนั้นเลือกถูกต้องทั้งหมดแล้วก็มากดเซฟนะครับโอเคครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับสวัสดีครับ